ภารกิจวันนี้มาคัดข้าวปนออกจากนา สีเป็นเพี้ยน ปนแน่นอน วันนี้มานานะครับ มาดูแปลงเขาหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า รู้สึกว่าปีนี้เขาผลมันจีหลาย เขานกผลหลายครับ ไอ้ยอดที่สูงๆเด่นๆเกินเข้ามานี่ก็น่าจะเป็นเขาผลหมดแหละ เนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นเขาผลแล้วเนี่ย อันนี้ เขานกทั้งนั้น วันนี้หลังจากที่เดินเลาะดูน้ำ ก็ที่เด็ดเขาผลมานำ อันนี้เขาเริ่มสีเม็ดออกเข้มๆ ไม่รู้ว่าเป็นข้าวเหนียวหรือว่าเขามันเริ่มกลายพันธุ์ เนี่ยไอ้ที่หลายสุดก็จะเป็น ข้าวนกเม็ดกลมๆป่อมๆ คือข้าวญี่ปุ่นนี่หลายคัก เดินเด็ดคือจีบ่หมด คงหาต้องหาตะแกรงมาช่วยร่อนพันข้าวปีหน้าอีกทีนึง ส่วนไอ้ที่มันใกล้ๆเคียงกันก็ คือจีบ่ออกดอก